คุณเคยรู้สึกไหมว่ามีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าเรากำลังเฝ้ามองอยู่ ไม่ใช่แค่เฝ้ามอง แต่เป็นผู้เชื่อมต่อ ผู้กุมรหัสลับ ระหว่างสวรรค์กับโลกมนุษย์ สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับสู่ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจ รหัสลับที่ซ่อนอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ ตำนาน และความศรัทธา เรื่องราวที่อยู่รอบตัวเรา แต่เราอาจไม่เคยสังเกตเห็น ในทุกอารยธรรม ทุกความเชื่อมีแนวคิดเรื่องผู้ส่งสารจากเบื้องบนเสมอ แต่สำหรับศาสนาอิสลามมีอยู่หนึ่งตัวตนที่ไม่ใช่แค่ผู้ส่งสาร แต่คือหัวหน้าของผู้ส่งสารทั้งมวล เขาคือมือขวาแห่งพระผู้เป็นเจ้า คือวิญญาณอันบริสุทธิ์ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเทวทูตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิบริล กาบริเอลครับ ก่อนอื่นเลย ยิบรีนคือใคร ในความเชื่ออิสลามมีท่านไม่ใช่คน ไม่ใช่ผี ท่านคือ Malaikah หรือเทวทูตที่ถูกสร้างจากนูร หรือแสงสว่างครับ ลองจินตนาการตามผมร่างกายที่สร้างจากแสงบริสุทธิ์ มันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน มีบันทึกบอกว่า ท่านมีปีกถึง หกร้อย ปีก แค่กางปีกเพียงข้างเดียว ก็บดบังขอบฟ้าได้ทั้งหมด นี่ไม่ใช่แค่เทวดาตัวเล็กๆ ที่เราเห็นในหนัง นี่คือความยิ่งใหญ่ระดับจักรวาล และท่านคือหัวหน้าของเทวทูตองค์อื่นๆ ทั้งหมด แต่ความยิ่งใหญ่ของท่านไม่ได้อยู่ที่ขนาด แต่อยู่ที่ภารกิจครับ ยิบรีนคือผู้ส่งสารหลักของอัลลอฮ์ ท่านนำสารมาให้ศาสนทูตนบีทุกยุคทุกสมัย ท่านคือผู้ที่มาแจ้งข่าวดีกับนางมาริยัม ถึงการกำเนิดของนบีอีสา หรือพระเยซู แต่ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ เกิดขึ้นในค่ำคืนหนึ่ง ณ ถ้ำเล็กๆ ที่ชื่อว่าฮิรออ ชายผู้หนึ่ง นามว่ามูฮัมหมัดกำลังแสวงหาความจริง ทันใดนั้น ยิบรีนก็ปรากฏกายขึ้น ไม่ใช่ในร่างแสงสว่าง หกร้อย ปีก แต่เป็นร่างของชายคนหนึ่ง ท่านเข้าสวมกอดนบีมุฮัมมัดอย่างแรง แรงจนแทบขาดใจ และกล่าวคำสั่งแรก คำสั่งที่จะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาล เสียงกระซิบดังก้อง อิกเราะ อิกเราะ จงอ่าน ใช่ครับ นั่นคือจุดเริ่มต้นของคัมภีร์อัลกุรอาน ยิบรีนคือผู้นำโองการทั้งหมดจากพระเจ้า มามอบให้ท่านนบีตลอดระยะเวลา ยี่สิบสาม ปี คำต่อคำ ไม่มีตกหล่น คุณอาจจะคิดว่าท่านน่ากลัว แต่รู้ไหมครับ ยิบรีนไม่ได้มาแค่ตอนส่งสาร ท่านจำแลงกายเป็นมนุษย์มานั่งคุยกับท่านนบีและสหาย เพื่อสอนพวกเขาว่าศรัทธาคืออะไร ท่านมาในฐานะครูครับ ท่านคือสหายที่คอยปลอบโยนท่านนบีในยามที่เศร้าโศกที่สุด นี่คือด้านที่อ่อนโยนของท่าน แต่ในขณะเดียวกัน ยิบรีนก็คือพลังอันน่าสะพรึงกลัวของพระเจ้า ท่านคือเทวทูตผู้ได้รับบัญชาให้พลิกแผ่นดินทำลายเมืองของกลุ่มชนที่ชั่วร้าย เช่น เมืองของนบีลูต นี่คือความซับซ้อนของท่านครับ เป็นทั้งผู้ส่งมอบความเมตตา อัลกุรอาน และเป็นทั้งผู้ลงทัณฑ์ที่เด็ดขาด ทั้งหมดนี้ภายใต้คำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าเท่านั้น ภารกิจสุดท้ายบนโลก หลังจากท่านนบีมุฮัมมัดเสียชีวิต ภารกิจหลักของยิบรีนบนโลกนี้ก็จบสิ้นลงครับ เพราะสารนั้นได้ถูกส่งมอบอย่างสมบูรณ์แล้ว มีบันทึกว่าเหล่าสหายของท่านนบีร้องไห้ ไม่ใช่แค่เพราะท่านนบีจากไป แต่เพราะพวกเขารู้ว่าวะฮี การประทานสารจากสวรรค์ได้ยุติลงแล้ว ยิบรีนจะไม่ลงมายังโลกนี้ในแบบเดิมอีกต่อไป เรื่องราวของยิบริลสอนให้เรารู้ว่าการสื่อสารมันยิ่งใหญ่แค่ไหน โดยเฉพาะการสื่อสารระหว่างเรากับผู้สร้างของเรา แม้ว่าวันนี้ยิบริลจะไม่ปรากฏกายให้เราเห็น แต่สารที่ท่านใช้เวลา ยี่สิบสาม ปีในการนำมาส่ง ยังคงอยู่กับเราที่นี่บนโลกใบนี้ และคุณล่ะครับ คุณคิดว่า สารที่สำคัญที่สุดที่คุณเคยได้รับในชีวิตคืออะไร หรือคุณกำลังรอสารอะไรอยู่หรือเปล่า
ลองคอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นของคุณไว้ข้างล่างนี้นะครับ เราอยากอ่านสารจากคุณ และถ้าคุณไม่อยากพลาดการเดินทางสำรวจรหัสลับที่เปลี่ยนโลกแบบนี้อีก ภารกิจของยิบริลในวันนั้นคือการอ่าน อิกเราะ แต่ภารกิจของคุณในวันนี้คือการกดคลิกครับ กด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้สารของเราถูกส่งตรงถึงคุณในทุกการเดินทางครั้งต่อไป ผมและพบกันใหม่ในเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน